คลิปเดียวเกือบเลี้ยงจบเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไปดูไป
เลี้ยงไม่เป็นก็เลี้ยงเป็นเลยครับ
เลี้ยงไม่เป็นก็เป็นเลยครับตั้งแต่ไม่รู้กี่ตัวก็ยังรู้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไปดูการจำหน่ายครับนู่นครับกำลังแพ็คส่งอยู่นะครับ วันนี้ออกไปกี่ตัวครับพี่
ตอนนี้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กี่ตัวครับเนี่ย
อันนี้จัดส่งนี่ประมาณ300ตัวนะครับส่วนหน้าฟาร์ม
เฉพาะวันนี้เนาะ
ส่วนหน้าฟาร์มที่ขายไปที่ลูกค้ามารับหน้าฟาร์มเองก็ ประมาณ150คู่
150คู่ครับ คู่ละ100ครับคูณเอาครับมือนี้เราได้จักบาท <laughs> แล้วเดือนหนึ่งเราจะได้เท่าไหร่150คู่ครับ150คู่กับ15,000แล้วครับ อันนี้หน้าฟาร์มอันนี้ส่งทางไกลนะครับวันนี้มีชลบุรีระยองนะครับ บางละมุงคุณนะ อันนี้กล่องละกี่ตัวพี่นี่
ของพวกนี้นะครับอันนี้15ตัว
อ๋อมีระบุ7ตัว5ตัว10คู่อันนี้10คู่
20 คู่
20 ตัว10 คู่อันนี้เป็นตัว
ครับ ครับ ครับ
เอาคืออันนี้คือออกขีกพี่อันนี้ก็ขีก
อันนี้บอกครับ
ความหมาย
อันนี้คือทรงเข้มลูกค้า
อ๋อมีเค็ม
กรณีที่ว่า เข้มก็
หมายถึงว่าเราส่งไปก่อนหน้านี้แล้วมีตาย
ใช่ 100 คู่ตายไป7ตัวนี่คือเข้มใหม่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ดี
ความรับผิดชอบครับเขาบอกว่า
ตัวนี้ก็พร้อมแพ็กส่งหมดพี่เนี่ยเอาอย่างนี้นะครับไม่ตายนะครับส่งไปไม่ตายเขาบอกมี
ใช่ครับ ค่ะ
0.5% ในการเสียชีวิต นี่คือการแพ็กส่ง
เอาไปเจาะรูให้
ไอ้ตัวเมียป่ะพี่ตัวเมียหมดหมด
ครับตัวเมียครับ
วันนี้ผมก็จะเอาไป5คู่นะครับ ก็เป็นก็ต้องที่ครับพี่กัน
ท้องแล้วบอก
ท้
ก็ส่วนมากจะผสมแล้วครับส่งให้แล้ว
องหมด ผสมเรียบร้อยแล้ว